และในอันดับที่สองนะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนะครับต้องบอกนะครับว่าราศีพิจิกนั้นนะครับในปีห้าสี่เนี่ยก็อยู่ในลำดับท้ายๆนะครับใกล้ๆกับราศีกันนะครับประมาณเก้าหรือสิบหรือซ้ำไปนะครับแต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นนะครับเป็นราศีดาวรุ่งเลยทีเดียวนะครับ ข้อเปลี่ยนแปลงสำคัญนั้นนะครับก็คือว่าดวงดาวที่เป็นตัวช่วยนะครับได้ โคจรเข้ามาสู่คนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับก่อนหน้านี้นะครับในปีห้าสี่เนี่ยราศีพิจิก เป็นราศีที่เจอกับดาวราหูเนี่ยไปแบบเต็มร้อยนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะหน้ามืดตามัวด้วยซ้ำไปนะครับเพราะราหูเนี่ยเป็นดาวที่หมายถึงเรื่องของเงานะครับคำว่าเงานั้นนะครับมันหมายถึงความผิดหวังปัญหาหลายอย่างจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคดีความการฟ้องร้องนะครับอกหักมือที่สาม หรือใดๆก็ตามนะครับที่มันเกิดขึ้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ในปีมะโรงนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับดวงดาวต่างๆนั้นจะทำให้ราศีพิจิกนั้นเป็นราศีที่มีทิศทางของชีวิตที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่เดินกันแบบสเปะสปะมานานนะครับดังนั้น ใครที่อยากจะเริ่มต้นนะครับทำธุรกิจเปิดร้านเป็นของตัวเองนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นคุณสามารถทำได้เลยนะครับเพราะว่าดวงที่โดดเด่นที่สุดก็คือในการร่วมหุ้นลงทุนเซ็นสัญญาต่างๆนั้นนะครับจะเกิดขึ้นนะครับดวงดาวเนี่ยจะมีการเปลี่ยนในช่วงประมาณหลังจากเดือนเมษาไปแล้วนะครับแต่ว่าคุณก็สามารถเริ่มต้นได้นะครับตั้งแต่เดือนมกราเลยนะครับเริ่มเตรียมตัวเริ่มหาลูกค้าเริ่มหาทำเลที่ตั้งต่างๆนั้น จะเป็นสิ่งที่ส่งผลดีมากๆนะครับและที่ดีกว่านั้นนะครับก็คือพอถึงสิ้นปีมะโรงนี้นะครับดาวราหูย้ายออกจากดวงไปอีกโอ้โหเรียกว่าทำให้ราศีพิจิกนั้นนะครับเป็นราศีที่รุ่งต่อเนื่องนะครับทั้งปีมะโรงและไปยังปีถัดไปด้วยนะครับถึงปีมะเสงด้วยซ้ำไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่โดดเด่นมากก็คือเรื่องของความรักนะครับเพราะว่า ราศีพิจิกนั้นนะครับพอเจอราหูเนี่ยแหมบางทีความรักมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะครับมันอาจจะมีเรื่องบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแต่ในปีมะโรงนี้นะครับความรักนั้นจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นราศีที่ มีโอกาสแต่งงานมากที่สุดเนี่ยก็คือราศีพิจิกด้วยนะครับใครที่ยังโสดอยู่หรือว่าอาจจะคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับอยากจะแต่งอยากจะมั่นหลังจากสงกรานต์เตรียมไปหาฤกษ์ได้เลยนะครับแต่ใครที่มีคู่มีแฟนแล้วไม่ต้องไปแต่งใหม่นะครับก็ยังเป็นคนเดิมเนี่ยนะครับแต่ความรักของคุณนั้นก็จะมีความเข้าใจมีความสัมพันธ์ที่ดีและก็ลงตัวเป็นอย่างมากครับแต่จะมีเรื่องหนึ่งนะครับที่ยังคงจะต้องเตือนและก็ให้ระมัดระวังก็คือดาวราหูเนี่ยยังอยู่กับดวงของเรานะครับปัญหาเรื่องของสุขภาพบางอย่างนะครับโดยเฉพาะยิ่งใครที่มีโรคประจำตัวอาการภูมิแพ้นะครับอาการโรคที่เกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจนะครับสิ่งเหล่านี้ยังคงเป็นจุดอ่อนของชาวราศีพิจิกนะครับดังนั้นถ้ามีโอกาสดูแลตัวเองในสิ่งเหล่านี้มากๆเนี่ยก็จะเป็นการช่วยให้สุขภาพของเราแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะมีแรงไปลุยกับเรื่องอื่นได้ตลอดทั้งปีนะครับและการทำบุญที่แนะนำสำหรับราศีพิจิกนั้นนะครับก็คือดวงคุณนั้นยังมีดาวราหูอยู่นะครับการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างนะครับบริจาคค่าไฟบริจาคเทียนนะครับ หรือแม้กระทั่งการบริจาคพวกหนังสือสวดมนต์ต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ส่งผลดีแล้วก็ทำให้ดวงคุณนั้นมีแสงสว่างและก็มีความก้าวหน้าตลอดทั้งปีครับ
ต้องยกให้เป็นราศีของซุปเปอร์สตาร์ไปเลย เพราะเหล่าคนดังราศีพิจิกนี้ก็เช่น อ้ำพัชราภา เคนธีรเดช มาริโอ ทาทายัง รวมทั้งพี่เบิร์ดธงชัยครับ และราศีดวงดีรับปีมะโรงอันดับที่หนึ่งก็คือ ราศีพฤษภ โดยเหล่าคนดังที่เกิดในราศีนี้ได้แก่ แพนเค้กเขมนิจ ติ๊กเจษฎาพร ซันนี่ และอนันดาเอเวอริงแฮม ซึ่งปี ห้าห้า นี้ ชาวราศีพฤษภจะดวงดีอย่างไรบ้างนั้น ต้องไปฟังจากหมอช้างกันเลยครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่าราศีพฤษภนั้นนะครับในปีห้าสี่เนี่ยก็เป็นราศีที่หนักเหนื่อยนะครับแล้วก็ถูกทักถูกทำนายในทางที่ไม่ดีเยอะนะครับแต่ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้นะครับดวงดาวที่ดีที่สุดในบรรดาดวงดาวทางโหราศาสตร์เนี่ย ได้โคจรเข้ามาสู่ดวงของราศีพฤษภโดยตรงนะครับนั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตจะเกิดขึ้นครับ ในเรื่องของความรักนั้นนะครับใครที่ยังโสดอยู่แน่นอนครับดวงดาวดีๆแบบนี้โอกาสสละโสดก็จะเกิดขึ้นนะครับใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะครับก็ ความรักจะพัฒนาไปสู่อีกขั้นหนึ่งนะครับการแต่งงานมั่นหมายมีลูกมีบุตรไปเลือกไปดูเรือนหอต่างๆก็จะเกิดขึ้นนะครับใครที่อาจจะเจอคนรักเดิมที่มันไม่ค่อยดีนักนะครับดวงดาวที่ดีแบบนี้เข้ามาก็อาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงคนไม่ดีออกไป ได้คนใหม่ที่ดีขึ้นเข้ามานะครับดังนั้นขอให้ราศีพฤษภรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนะครับดวงดาวจะดีมากๆหลังจากช่วงสงกรานต์ไปแล้วนะครับต้องย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับดังนั้นถ้าหากคุณดำเนินชีวิตมาในทางที่ถูกต้องในศีลในธรรมอยู่แล้ว เจอดวงดาวดีๆแบบนี้เข้าไปเนี่ยโอ้โหรับรองว่า ความรุ่งของชีวิตนั้นจะรุ่งแบบทวีคูณเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคนราศีนี้นะครับมีความตั้งใจนะครับอยากจะทำธุรกิจอยากจะเปิดร้านทำอะไรไว้บางคนอาจจะคิดว่าตั้งแต่ปีห้าสี่แล้วไม่ได้ทำสักที ในปีมะโรงนี้นะครับมีโอกาสนะครับที่จะได้เริ่มต้นเป็นอย่างมากนะครับจะทำเองก็ได้ลุยเองก็ดีนะครับหรืออาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนๆกับคนสนิท ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับและจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดความก้าวหน้าเกิดความมั่นคงนะครับสำหรับราศีพฤษภนั้นเป็นอย่างมากนะครับหรือใครที่เป็นลูกจ้างเขาอยู่คุณจะเป็นที่โปรดปรานของเจ้านายนะครับจะมอบหมายงานสำคัญจะมอบหมายตำแหน่งที่ดีให้แหมฟังแล้วมีแต่เรื่องดีๆนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องเตือนไว้นิดนึงคือเรื่องของการเงินนะครับเพราะว่าพฤษภเนี่ยชีวิตในปีมะโรงนี้ต้องเสียตังค์เยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะต้องซื้อรถคันใหม่ซื้อบ้านหลังใหม่นะครับชีวิตได้อะไรใหม่ๆเยอะนะครับหรือบางคนอาจจะมีการไป เช่าที่นะครับซื้อตึกซื้ออาคารเพื่อเปิดธุรกิจใหม่นะครับก็ขอให้ดูแลในเรื่องของการหมุนเงินให้ดีหน่อยนะครับดวงเราดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเสี่ยงโชคและได้ตังค์นะครับเงินที่ได้มาทั้งหมดนั้นมาจากน้ำพักน้ำแรงเรามากกว่าดังนั้นใครที่เกิดราศีพฤษภและคิดจะหวังรวยทางลัดเนี่ยเป็นข้อห้ามนะครับแนะนำเลยนะครับในเรื่องของการทำบุญครับดวงดาวที่ดีที่สุดนั้นดาวพฤหัสเนี่ยหมายถึงเรื่องของศาสนาโดยตรงนะครับหรือว่าเรื่องของโรงเรียนก็ได้การทำบุญที่เกี่ยวข้องกับวัดกับโรงเรียนนะครับการบริจาคเงินนะครับหรืออาจจะเป็นการบริจาคทรัพย์บริจาคสิ่งของนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมดวงให้กับชาวราศีพฤษภได้มากที่สุดเลยครับ
ช่วงหน้า กลับมาพบกับการทำนายดวงแบบ Exclusive ให้กับแขกรับเชิญของเรา ห้ามพลาดครับ
เราเกิดเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเนี่ยเราจะมีวิธีทำให้มันจะดีขึ้นยังไงเช่นทำบุญอะไรไหว้พระ
ความรักความรัก
ความรักพูดไปเดี๋ยวหนุ่มๆหลายคนที่ดูอยู่จะ
ทำไมคะ <laughs>